สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมนะคะ ก่อนไปดูรถไปดูบรรยากาศกันก่อนดีกว่า วันนี้ก็จะเป็นทะเลสาบสงขลาค่ะ เป็นปัตตานีเนาะที่น่าจะเป็นจะนะที่ติดต่อกับทาง3จังหวัดชายแดนค่ะตอนนี้เป็นทะเลสองสีพามาดูบรรยากาศกัน วันนี้นะคะ เอารถไททันตอนเดียวหล่อๆแบบนี้ มาส่งปลายทางคันนี้จะอยู่ที่เบตงนะคะ ก็คือ3จังหวัดชายแดน เราส่งด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอยู่ภายในผืนแผ่นดินประเทศไทยนะคะเราส่งแบบนี้ให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มาดูกันค่ะหล่อๆแบบนี้แต่งอะไรกันบ้างคันนี้พิเศษสุดๆอัปเกรดแบบว่า พิเศษมากๆเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกได้ค่ะ เพราะว่าทีมงานเราเนี่ยจัดแน่นจัดเต็มค่ะ แล้วก็จะพยายามหาที่ลูกค้าอยากได้มาให้ทำการบ้านอย่างดี ก่อนไปดูรถอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อมิตซูตัวกลมด้วยนะคะ มาค่ะมาดูรถกัน คันนี้ไททันตอนเดียวนะคะ ราคาค่าตัวตัวรถของเขาจะอยู่ที่ 700,000 กับ 4,000 บาท แต่คันนี้แต่งหล่อแต่งเต็มก็คือจะมีที่ลูกค้าเนี่ยสั่งแต่งแบบว่าออปชั่นแน่นมากๆค่ะ เริ่มต้นด้านหน้ากันก่อนเลยออปชั่นแน่นๆแบบนี้มีอะไรบ้าง กันชนหน้าค่ะ จะเป็นตัวกันชนหน้าฮัมเมอร์ค่ะ แข็งแรงหล่อๆแบบนี้ค่ะ พร้อมกับห่วงล่างสีแดง ห่วงลากตัวนี้ที่ใช้ลากจูงได้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ใส่กันแคร้งสีแดงจะเป็นตัวฮัมเมอร์เหมือนกันค่ะ กันชนตัวนี้นะคะ จะมีตัวไฟสปอตไลท์กับไฟตัวเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงหลอดตัวนี้ด้วยเวลาเปิด ก็จะเห็นไฟแบบนี้นะคะ ก็จะติด แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไฟตัวเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์ดวงเล็กค่ะ ปกติจะเห็นดวงกลมๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งค่ะ จะเป็นดวงเล็กๆ แล้วก็แบบได้ความสว่างเพิ่มเติมขึ้นด้วย ตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์แบบด้านหน้าค่ะ ปกติจะไม่ค่อยเห็นกัน คันนี้มาแต่งก็จะได้ดูว่าแนวทางเป็นแบบไหนกันบ้าง คันนี้พิเศษเห็นอะไรที่มันแตกต่างไปไหมคะ <laughs> หลอดไฟหน้าค่ะ คันนี้ลูกค้าสั่งจัดหนักเลย เปลี่ยนชุดหลอดไฟชุดโคมไฟทั้งหมดเลย ใส่เป็นตัวหลอดไฟเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมกับไฟ daylight แบบนี้ ตัวนี้สั่งของแท้จาก Mitsubishi เลยค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในรถของ Pajero Sport เลย อัปเกรดให้มาอยู่ในไททันตอนเดียวของเรานะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ daytime วิ่งด้วย ตัวนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันค่ะ แล้วก็มาคู่กับไฟ welcome light ด้วย เวลาลูกค้าจอดรถก่อนที่จะเข้าบ้านดึงก้านเบรกมือก้านไฟเลี้ยวไม่ใช่ ก้านไฟหน้าดึงเข้าหาตัวหนึ่งที จะเป็นไฟ welcome light ค่ะ ส่องสว่างให้ลูกค้าเปิดประตูเข้าบ้านได้เลย ตัวนี้พิเศษค่ะมาในชุดหลอดไฟตัวนี้เลย ตัวนี้มีอะไรกันบ้าง ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อเหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวอ้อพูดที่แบบเราเพิ่มเติมแปลกๆไปดีกว่า ตัวนี้ค่ะลูกค้าสั่งจัดหนักมาเหมือนกัน แม็กก็จะเป็นแม็กแท้เลนโซ่ค่ะ เลนโซ่แท้เลยพร้อมกับยางฮันคุก MT ค่ะ ตัวนี้จะเป็น 265 70 R16 ค่ะ ตัวนี้พร้อมกับตัวดุมล้อตัวฝาครอบล้อสีแดงแบบนี้ค่ะ คันนี้ยกหน้า 1 นิ้วนะคะ ยกแบบหนุนก็ลองค่ะ ตัวนี้ กุญแจค่ะ เป็นอัปเกรดเป็นกุญแจ KOS พร้อมกับปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวพาไปดูปุ่มสตาร์ทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูที่กระจกก่อน ไฮโซขนาดไหน ล็อกหรือปลดล็อกรถนะคะ ตัวนี้กระจกก็จะปรับ พับแล้วก็กางออกแบบนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ เราก็ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากได้ความพรีเมียมเพิ่มเติม ตัวนี้ค่ะ ตัว เบ้ามือตัวไอ้ที่ดึงอะค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนด้วย แล้วก็ในกุญแจ เราจะมีปุ่มที่รับสัญญาณ KOS แบบนี้นะคะ เป็นการปลดล็อกหรือเปิดล็อกรถก็คือสามารถสั่งงานด้วยปุ่มตัวนี้ได้เลย ก็จะมีบันไดออฟโรดเหมือนเดิมค่ะ นี่พิเศษด้านหลังเลย ลูกค้าสั่งติดตั้งเป็นคอกเสมอเก๋งขอเป็นแบบเหล็กแล้วทำสีด้วยนะคะ ตัวนี้จัดให้เลยค่ะ ได้ตามสั่งเลยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความรถดูสวยงามด้วยดูดันดูหล่อดูแข็งแรงค่ะแบบนี้เลย ก็สั่งทำมาเป็น คอกเหล็ก สีดำแบบนี้นะคะ ที่เป็นคอกเสมอเก๋งแล้วก็ดามด้านในด้วยเพื่อลูกค้าจะไปขนของหนักได้แบบว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ ด้านหลังค่ะตัวนี้ใส่อะไรเพิ่มเติม เปลี่ยนไฟท้ายใหม่ค่ะ ไฟท้ายหน้าตาเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนอะไรใหม่ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟที่อยู่ในแคปหรือ4ประตูนะคะ ก็คือจะเป็นไฟ LED ที่เป็นไฟยาวลงมาแบบนี้เลย ลูกค้าอยากได้แบบด้านหลังก็หล่อหล่อทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดิมเนี่ยไฟเลี้ยวของเราไฟเบรกของเราก็จะมีแค่ดวงตรงนี้ แต่ตัวนี้ก็จะยาวลงมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากดให้ดูก็ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปดูตอนกลางคืนอีกทีจะถ่ายรูปให้ชมค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวกันชนท้ายพิเศษตรงไหน ตัวนี้จะเป็น Outlander ค่ะ มีไฟถอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีที่เหยียบขึ้นเพื่อให้ขึ้นลงง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีห่วงลากหรือว่าบอลลากจูงมาในชุดกันชนแบบนี้เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็สติกเกอร์ลูกค้าสั่งติดตั้ง แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมี1ในลาย 24 ลายที่ให้เลือกด้วย ก็สำหรับวันนี้ ค่ะ อ๋อ คันนี้พิเศษลืมบอกไปมีท่อด้วยค่ะ ลูกค้าสั่งติดท่อเป็น HKS เพิ่มความหล่อแล้วไม่พอเสียงต้องเพราะด้วย ตัวนี้ติดท่อจากท่อพักขึ้นมาถึงปลายท่อนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ชิ้นไหนก็คือสั่งได้เลยนะคะอ้อก็พยายามสรรหาในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้มาให้ตามใจลูกค้าแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้พามาชมบรรยากาศก่อนอ๋อปุ่มลืมไป <laughs> มีอะไรพิเศษอัปเกรดใหม่ๆก็ต้องเอามาให้ชมกันค่ะ ด้านในมีอะไรกันบ้าง ลืมพามาดูตัวนี้ปุ่ม start ค่ะ ปุ่มปกติเนี่ยเราก็จะเป็นกุญแจไขเป็นกุญแจเหล็กธรรมดานะคะ นอกจากอัปเกรดกุญแจเป็นกุญแจ KOS แล้วก็ต้องพิเศษก็คือเป็นปุ่ม Engine Start ด้วยก็คือปุ่มที่มันกดเหยียบเบรกกดปุ่มแล้วก็ start ได้เลยค่ะ ลองดูไหมลองสตาร์ทไหม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับลำแสงไฟหน้าได้ ตัวนี้อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะคะ สวิตช์ไฟตัดหมอก สวิตช์ไฟสปอตไลท์ด้านหน้า ตัวนี้จะมากับตัวรถนะคะ traction control เหยียบเบรกแบบนี้ กดแบบนี้ ก็สตาร์ทได้เลยนะคะ นี่ ก็วัดระดับก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ไทรทันตอนเดียวไฮโซขนาดไหน ใช้ปุ่มสตาร์ท <laughs> ขับมาส่งวันนี้มีแต่ลูกค้ามองกันตลอดทางเลยค่ะ ว่ารถอะไรหล่อขนาดนี้ตอนเดียวทำไมถึงเท่ขนาดนี้นะคะ ก็วันนี้พาบรรยากาศชมบรรยากาศให้ดูค่ะ ทะเลสวยๆพร้อมรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวอ้อพามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเผื่อถ้าตอนเย็นมีโอกาสจะขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายคลิปที่ว่าเปลี่ยนไฟแบบนี้ให้ดูกันว่าไฟด้านหน้าเปลี่ยนแล้วเป็นแบบไหน ด้านหลังสวยขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ4ประตูหรือว่าไททันแคปนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น LED ยาวแบบนี้เลย สวยงามมากค่ะ เดิมเนี่ยก็จะเป็นแค่ไฟตรงกลมสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นไฟยาวเป็น LED ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ เราเข้าไปตรงกันดีกว่า นะคะ เราก็เดินทางมาเข้าเขตอำเภอเบตงนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมืองแห่งหุบเขา ลูกค้ากำลังนำทางพาเราขึ้นไปนะคะ เอาบรรยากาศมาฝาก เส้นทางก็จะคดเคี้ยวประมาณนี้นะคะ แต่ขับ2ขับได้ไหมขับได้นะคะ คดเคี้ยวอยู่น่าจะสักประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้ สวยมากบรรยากาศก็จะเป็นสไตล์ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ใครชอบแนวธรรมชาตินะคะ แนะนำเลยธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์มากๆ ค่ะโอเคเบตงครั้งแรกของอ้อกับพี่ลูกปัดนะคะ มาเที่ยวเบตงกัน
ครั้งแรกค่ะเราจะมีครั้งต่อๆไปนะคะ
ใช่เรามาส่งรถนะคะ ก็จะถือโอกาสได้มาเที่ยวด้วยเนาะเป็นกำไรชีวิตรางวัลชีวิต ถ้าเกิดว่าจะแบบมาเพื่อจะมาเที่ยวเบตงก็คงจะไม่มีโอกาสนะคะ แต่ครั้งนี้มาส่งรถก็เลยได้มีโอกาสได้มาด้วย ดีใจมากๆที่ได้ไปที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยไปนะคะ นี่จะเป็นด้านบนนะคะของสกายวอล์คค่ะ ทะเลหมอกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สกายวอล์คที่ อะไรนะ ไอเยาเวงค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากกัน